โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร Investment Diary นักลงทุนนั้นว่ากันว่าเป็นคนที่มีความทรงจำสั้นมาก เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเขาจะจำได้ติดตา เช่น วิกฤตที่ทำให้ตลาดหุ้นตกต่ำอย่างหนัก และเหตุผลที่ทำให้เกิดวิกฤตนั้น เมื่อเวลาผ่านไปบางทีก็ไม่นานนัก พวกเขาก็จะลืมเหตุการณ์เลวร้ายนั้น รวมถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดขึ้น พวกเขาซื้อขายหุ้นโดยไม่สนใจประวัติศาสตร์ หรือสนใจน้อยมาก นั่นทำให้ประวัติศาสตร์การเงินซ้ำรอยครั้งแล้วครั้งเล่า เราไม่เคยเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะเมื่อมันผ่านไปนานแล้ว เพื่อที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต เราจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าความผิดพลาดในเรื่องอื่นๆนั้น มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ความผิดพลาดเป็นเรื่องที่เรามักจะมองเห็นได้อย่างชัดเจน แต่ในเรื่องของการลงทุนนั้น บางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้น เหตุผลก็คือมีจิตวิทยาบางอย่างที่อาจจะบดบังความเข้าใจที่ถูกต้องของเรา จิตวิทยาข้อแรกก็คือ ดีเป็นเพราะฝีมือเรา แย่เป็นเพราะคนอื่นหรือเรื่องอื่น หรือที่เรียกว่า self attribution bias นี่เป็นจิตวิทยาของมนุษย์ทั่วๆไป อย่างเช่น เวลาที่เราเล่นกีฬา ทีมที่ชนะส่วนใหญ่จะบอกว่าเป็นเพราะฝีมือของทีม แต่เวลาแพ้บางทีก็โทษกรรมการหรือโทษโชคชะตา ทั้งๆที่ข้อเท็จจริงก็คือฝีมือสู้เขาไม่ได้ หรือใช้กลยุทธ์ในการแข่งขันที่ผิดพลาด เช่นเดียวกัน เวลาที่เราลงทุนและได้กำไรดีนั้น เรามักจะคิดว่าเป็นฝีมือของเรา แต่เวลาขาดทุนบางครั้งเราก็คิดว่ามันเป็นสาเหตุอื่น โชคร้าย หรือเหตุบังเอิญที่เราไม่อาจคาดได้ การไม่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองนั้น ย่อมทำให้เราไม่สามารถปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องนั้นได้ จิตวิทยาข้อ 2 ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะใช้สำนวนว่า ผมว่าแล้ว นี่คือสิ่งที่เราเห็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก่อน ที่จะกลับไปอธิบายเหตุผลที่ทำให้มันเกิดขึ้น หรือที่เรียกในทางวิชาการว่า Hindsight Bias นี่เป็นความลำเอียงของจิตใจที่คิดว่าเราแน่ เรารู้ว่าอะไรเป็นอะไร ทั้งที่จริงๆแล้วเราไม่รู้ และเราไม่ได้คาดการเอาไว้ก่อน เรามารู้ก็ตอนที่เราเห็นแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น วิธีที่จะแก้ปัญหาความลำเอียงข้อนี้ก็คือ จดบันทึกสิ่งที่เราคิดหรือคาดการไว้ก่อน เมื่อเกิดผลลัพธ์ขึ้น เราก็จะได้รู้ว่าเราคิดถูกหรือคิดผิด ในกรณีการลงทุนนั้น เราจะเรียกมันว่า Investment Diary นี่ก็คือ Diary ที่เราจดบันทึกเกี่ยวกับความคิดหรือการวิเคราะห์ของเราในการลงทุนในหุ้นหรืออื่นๆ การซื้อหุ้นแต่ละตัวเราจะบันทึกว่าอะไรคือเหตุผลที่เราซื้อหุ้นตัวนั้น เมื่อเราจดบันทึกเหตุผลของการลงทุนในหุ้นหรือหลักทรัพย์ตัวไหนแล้ว เราก็รอผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ภาพที่ออกมานั้นสามารถที่จะออกได้เป็น 4 แบบด้วยกันดังต่อไปนี้ 1. ในกรณีที่เราได้กำไร การลงทุนประสบความสำเร็จ และเหตุผลที่เราใช้ในการตัดสินใจลงทุนถูกต้อง เช่น เราลงทุนในหุ้นกอ เพราะเราเชื่อว่ากำไรของบริษัทนี้กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดในไตรมาสหน้า และจะเติบโตต่อไปไม่น้อยกว่า 3-4 ปี โดยที่ราคาหุ้นที่เห็นนั้นยังไม่ได้ปรับตัวขึ้นให้สอดคล้องกับพื้นฐานที่กำลังดีขึ้น และราคายังต่ำกว่าที่ควรจะเป็นมาก เราก็ควรจดบันทึกไว้ หลังจากนั้นเมื่อกำไรในไตรมาสถูกประกาศออกมา ก็เป็นจริงดังคาด และดูแล้วอนาคตก็น่าจะยังโตต่อเนื่อง ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นไปในระดับหนึ่งประมาณ 20% ซึ่งสอดคล้องกับกำไรที่ดีขึ้น ถ้าเป็นแบบนี้เราอาจจะสรุปได้ว่าสิ่งที่เราคิดนั้นถูกต้องแล้ว อย่างไรก็ตาม เรายังไม่ขายหุ้นออกไป เพราะเราเชื่อว่ากำไรจะยังคงเติบโตดีมากอยู่ และอนาคตราคาก็ยังปรับตัวขึ้นไปได้อีกมาก ในภาษาของนักลงทุน เรา right for the right reason เราถูกต้อง นั่นอาจจะหมายความว่าเรามีฝีมือ 2. ในกรณีที่เราได้กำไร การลงทุนประสบความสำเร็จ แต่เหตุผลที่เราใช้ในการตัดสินใจนั้นกลับไม่ถูกต้อง เช่น เราลงทุนในหุ้นขอ เพราะเราคิดว่ากำไรในไตรมาสหน้าจะดีมาก เวลาผ่านไปสักระยะหนึ่ง บริษัทได้ประกาศแจกวอร์เรนต์ฟรีมาจำนวนมาก ราคาหุ้นวิ่งขึ้นไปอย่างแรง เราขายหุ้นทิ้ง ได้กำไรอย่างงดงาม อย่างไรก็ตาม งบรายไตรมาสที่ประกาศออกมาภายหลัง พบว่ากำไรของบริษัทลดลงมาก แบบนี้เราเรียกว่า right for the wrong reason เราซื้อหุ้นถูกตัวด้วยเหตุผลที่ผิด พูดง่ายๆ เราประสบความสำเร็จเพราะโชค ไม่ใช่ฝีมือ อย่าหลอกตัวเองว่าเก่ง 3. ในกรณีที่เราขาดทุน การลงทุนไม่ประสบความสำเร็จ เหตุผลในการลงทุนของเราผิด เช่นเราคิดว่าบริษัทคอกำลังมีผลประกอบการที่ดี เราซื้อหุ้นลงทุน ผลประกอบการออกมาปรากฏว่าบริษัทขาดทุนอย่างหนัก ราคาหุ้นตกต่ำลงมามาก เราขายหุ้นทิ้ง ในกรณีนี้เราเรียกว่า wrong for the wrong reason เราลงทุนผิด เพราะเราวิเคราะห์ผิด เราจำเป็นต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดนี้ 4. ในกรณีที่เราขาดทุน การลงทุนไม่ประสบความสำเร็จ แต่เหตุผลที่เราใช้ในการตัดสินใจลงทุนนั้นถูกต้องเป็นไปตามคาด เช่น เราซื้อหุ้นงอ เพราะคิดว่ากำไรของบริษัทในไตรมาสที่กำลังมาถึงนั้นจะเติบโตขึ้น เมื่องบไตรมาสถูกประกาศออกมา ปรากฏว่ากำไรของบริษัทก็ปรับเพิ่มขึ้นจริง อย่างไรก็ตาม ในช่วงเวลาเดียวกัน ตลาดหุ้นเกิดภาวะวิกฤตอันเป็นผลมาจากต่างประเทศ ราคาหุ้นงอตกลงอย่างหนัก เราขาดทุน แต่เป็นเพราะว่าโชคไม่ดี ไม่ใช่เพราะเราคิดผิด เรา wrong for the right reason ด้วยการบันทึกเหตุผลของการตัดสินใจลงทุนใน Investment Diary และศึกษาผลลัพธ์ 4 กรณีดังกล่าว เราก็จะได้รู้ว่าที่เราประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวเป็นเพราะด้วยเหตุผลใด เรามีฝีมือหรือเราไม่เก่งเลย เราโชคดีหรือโชคร้าย สิ่งนี้จะทำให้เราสามารถเรียนรู้จากประวัติการลงทุนของเราได้อย่างถูกต้อง โดยส่วนตัวผมเองนั้น ผมยอมรับว่าไม่เคยจดบันทึกเหตุผลการลงทุนลงในไดอารี่ แต่ก็เชื่อว่าตัวเองจำได้ว่าลงทุนในหุ้นแต่ละตัวด้วยเหตุผลใด ผมคิดว่าผมจำได้ เพราะลงทุนในหุ้นไม่กี่ตัว สำหรับ VI นั้น ผมคิดว่าการจดบันทึกเป็นสิ่งที่ดี เหนือสิ่งอื่นใด จอร์จ โซรอสบอกว่าเขาบันทึกความคิดของเขาแบบ real time นั่นคืออาจจะพูดลงในเทป เขาบอกว่ามันทำให้การลงทุนของเขาดีขึ้นมากอย่างไม่น่าเชื่อ 15 พฤษภาคม 2553 ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร